ผมขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทั้ง 17,000 กว่าท่านแล้วในเวลานี้นะครับ ทั้งท่านที่เข้ามารับชมในเวลานี้หรือนะครับท่านจะรับชมนะครับในเวลาที่ผมสตรีมเสร็จแล้วก็ตามนะครับ ทุกท่านเป็น FC ผมและเชื่อมั่นว่าทุกท่านมีพลังงานบวกและนำพลังงานที่ดีมาสู่ช่องของเรานะครับ และแน่นอนนะครับค่ำคืนนี้ก่อนที่จะให้ FC เข้าพักผ่อนนะครับ FC หลายท่านพักผ่อนแล้ว FC หลายท่านก็ยังคงทำงาน ผมรีวิวเหรียญสำคัญเป็นไลฟ์สดนะครับในเวลานี้ด้วยเหรียญองค์บูรพาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ วัดป่าสุทธาวาส อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครนะครับ หากมีข้อความใดที่ผมพูดผิดไปต้องกราบขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะครับ ด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธาในบารมีองค์หลวงปู่มั่น องค์ครูบาอาจารย์กรรมฐานนะครับ พระอรหันต์ในเมืองไทยเกือบทุกรูปนะครับ ท่านเป็นลำดับต้นลำดับแรกของการเริ่มปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนะครับ นี่คือเหรียญสารพัดดี ผมอยากให้ความดีทุกอย่างเกิดกับ FC ผมทุกท่านนะครับ เหรียญสารพัดดีองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระนะครับ ซึ่งจัดสร้างโดยหลวงปู่บุญหนาธรรมทินโนนะครับ วัดป่าโสติผล จังหวัดสกลนคร ซึ่งเหรียญนี้ FC สังเกตดูนะครับ ถ้าเป็นโลหะทองเหลือง หรือกระไหลทองเวลาสะท้อนนะครับ จะไม่เกิดความงดงามขนาดนี้ แต่เหรียญนี้ตามประวัติการจัดสร้างคือเหรียญเนื้อทองผสมนะครับ FC สังเกตดูเวลาการจัดสร้างเหรียญเนี่ย บางท่านนะครับมีความศรัทธามากจนถึงขนาดต้องถอดทองคำในคอของตนเองเนี่ยนะครับ โยนลงไปในเตาหล่อหรือเตาหลอมในการจัดสร้างนะครับ องค์พระ เพราะฉะนั้นเหรียญสำคัญนี้จัดสร้างด้วยโลหะทองผสมนะครับ ผมบอกเลยว่ามีส่วนผสมของทองคำนะครับ จัดสร้างโดยหลวงปู่บุญหนาธรรมทินโนวัดป่าโสติผลจังหวัดสกลนคร ผมให้ FC ชมด้านหน้านะครับของเหรียญให้ชมบารมีขององค์หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ องค์เกจิพระกรรมฐานนะครับ องค์ครูบาอาจารย์ใหญ่นะครับ สายกรรมฐานสายวิปัสสนากรรมฐานของพระสงฆ์ในเมืองไทยหลายรูปนะครับ ท่านเป็นพระสายป่าที่เคร่งในกรรมฐานมากๆนะครับ นี่คือเหรียญมงคล ชื่อเหรียญคือเหรียญสารพัดดี ให้ชมด้านหน้าก่อนนะครับ ให้ความดีเกิดกับ FC ผมทุกท่านในช่วงเวลา 4 ทุ่มนะครับกว่าๆ FC หลายท่านนอนหลับพักผ่อนแล้ว FC หลายท่านยังคงทำงาน ขอเป็นกำลังใจขอส่งพลังงานบวกพลังงานดีๆ ให้กับ FC ทุกท่าน ให้มีความสุขสำเร็จสมหวังด้วยเหรียญสารพัดดีพุทธคุณครอบจักรวาลนะครับผมเรียนเลยว่าเหรียญองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระนั้นเป็นเหรียญนะครับที่สุดยอดมากๆนะครับ เป็นเหรียญที่เข้มขลังมากๆ และเป็นเหรียญที่นิยมมากๆ ทุกรายการเหรียญนะครับ ซึ่งท่านเป็นองค์ครูบาอาจารย์นะครับ ลำดับต้นของเมืองไทยนะครับ ที่เป็นผู้มีวัตรปฏิบัติอันงดงามและจริยวัตรอันงดงามนะครับ สมควรที่จะเลื่อมใสศรัทธานะครับ และก็เป็นที่เคารพนับถือบูชาแม้กระทั่งนะครับ พระบรมวงศานุวงศ์นะครับ หรือในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็ยัง และพระบรมวงศานุวงศ์ก็ให้ความเคารพนับถือศรัทธาสักการะท่านอย่างมากนะครับ นี่คือเหรียญสำคัญ เหรียญสารพัดดี เหรียญมงคล องค์หลวงปู่มั่น ภูริทัตตเถระนะครับ FC สังเกตดูว่าด้านหน้านั้น ประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่มั่น ภูริทัตตเถระ ประทับนั่งนะครับ ขัดสมาธิเต็มองค์บนอาสนะของท่าน <coughs> ขอบคุณ FC มากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ และฝากช่วยกดแชร์ไปให้กับ FC ท่านอื่นๆนะครับ ที่กำลังรับชมอยู่ แล้วก็ถ้า FC ท่านใดเข้ามาชมไม่ทันก็รับชมเป็นสตรีมนะครับ เป็นวิดีโอ หลวงปู่มั่นประทับนั่งขัดสมาธิเต็มองค์บนอาสนะ แล้วจารึกข้อความหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ ด้านล่างเป็นชื่อรุ่นเหรียญสารพัดดีนะครับ ตรงด้านบนมีอักขระยันต์นะครับ อักขระยันต์ด้านบนหลวงพ่อสองอักขระยันต์ และ FC สังเกตดูด้านขวาของเหรียญนะครับ ซ้ายของหลวงพ่อเห็นไหมครับ โค้ดสำคัญตรงนี้นะครับ โค้ดสำคัญหนึ่งจุดนะครับ สุดยอดมากๆนะครับ ผมขออนุญาตประคองเหรียญนี้ขึ้นมาให้ชมด้านข้าง หนามากๆ และส่วนด้านหลัง ขออนุญาตวางนะครับ โฟกัสสำคัญคืออะไรครับ FC สังเกตดูโฟกัสสำคัญคืออะไรครับ คือนะครับ อันนี้นะครับ คือพระอุปคุตนะครับ ปางจกบาตร พระอุปคุตปางจกบาตรนะครับ ซึ่งกำลัง พระหัตถ์ของท่าน พระหัตถ์ข้างขวาล้วงบาตรนะครับ เป็นท่าพระอุปคุตปางจกบาตร ประทับนั่งบนฐานดอกบุษบกหรือดอกบัวนะครับ ปางนี้เป็นปางที่เขาเรียกว่าถ้าใครมีบูชาแล้วจะไม่อดอยากนะครับ มีแต่ร่ำรวยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ และมีอักขระยันต์โดยรอบ เหรียญนี้ก็เป็นสุดยอดแห่งเหรียญอีกหนึ่งรายการ และห่วงปิดด้านบนนะครับ มีอักขระยันต์ขึ้นต้นด้วยยันต์นะนะครับ มียันต์ประกอบอื่นรวมกันแล้วสี่อักขระยันต์ตรงแถวนี้ ส่วนด้านข้างนั้นเยอะเลยนะ เยอะเลย เยอะเลย FC เห็นไหมครับ ยันต์รอบๆเลยนะครับ มียันต์อยู่รอบๆเลยนะครับ หลายแถว หนึ่ง สอง สาม ประมาณสาม ประมาณสองแถวนะครับ สองแถวอักขระยันต์ประกอบรอบๆ แต่ตรงด้านบน FC สังเกตดูไหมครับ ข้อความตามแนวโค้งของเหรียญรูปวงรีเขียนว่า เมตตาอธิษฐานจิตโดยหลวงปู่บุญหนา ธรรมทินโนนะครับ เข้มขลังมากๆ ผมมีเหรียญรายการนี้อยู่สองเหรียญเท่านั้น เป็นเหรียญเปิดประมูลนะครับ ผมบอกว่าเหรียญสำคัญนี้เป็นเหรียญหายากและเป็นเหรียญเปิดประมูลนะครับ หลวงปู่บุญหนา ธรรมทินโน วัดป่าโสติผล เป็นองค์บุรพาจารย์ผู้สร้างเหรียญนี้ขึ้นมานะครับ บารมีของท่านและบารมีขององค์หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ จะครอบคลุมเหรียญนี้นะครับ และมีพุทธคุณครอบจักรวาลนะครับ องค์หลวงปู่มั่น ท่านเป็นองค์บุรพาจารย์ของ พระอรหันต์หรือพระภิกษุหลายๆ รูปในเมืองไทยนะครับ อาทิเช่นเป็นพระอาจารย์ขององค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับ เป็นพระอาจารย์ขององค์หลวงปู่ฝั้นอาจาโรนะครับ เป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่ศรีมหาวีโรนะครับ และก็เป็นพระอาจารย์อีกหลายๆ รูปนะครับ ทั่วประเทศไทยนะครับ และจะเรียกว่าบารมีท่านแผ่ไกลไปทั่วทุกมุมโลกก็ว่าได้นะครับ ขอพลิกเหรียญกลับไปแล้ววางกล้องไว้ตรงนี้ให้ FC ชมบารมีท่านเต็มที่เลยนะครับ ระหว่างนี้ผมจะนะครับให้ FC ชมนะครับความงดงามของเหรียญเหรียญนี้ใกล้ๆ องค์ท่านเลยนะครับ ขอขยายองค์ท่านนะครับ ในท่านั่งให้ FC ชมนะครับ สารพัดดี หลวงปู่มั่น ภูริทัตตเถระนะครับ FC ที่เข้ามารับชมทีหลังนะครับ ผมต้องขอบคุณมากๆ เหมือนกันนะครับ FC สังเกตดูนะครับว่าในส่วนขององค์ท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชายของสังฆาฏิท่าน หรือจีวรท่าน สังเกตดูสีเหลืองทองอร่ามที่ผมแพนไฟหรือส่องไฟมานะครับ ถ้าเป็นโลหะทองเหลืองหรือทองธรรมดาเนี่ย ไกล่ทองธรรมดาจะไม่ได้เงาวาวงามขนาดนี้นะครับ อันนี้คือส่วนผสมของทองคำที่ FC เห็นชัดเจนเลยนะครับ ก็นึกถึงเวลาที่หล่อพระนะครับ ในเตาหลอมก็จะมีบางท่านนี่ศรัทธามากๆ ถอดแหวน ถอดสร้อย ถอดทองคำนะครับ โยนเข้าไปในกองไฟนั้นเลยนะครับ เพื่อที่จะหล่อหลอมในเตาหลอม อันนี้คือความศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ เหรียญนี้จึงจะสร้างด้วยโลหะทองผสมนะครับ มีส่วนผสมของทองคำด้วยนะครับ ทองคำแท้ๆ เลย ขอบคุณ FC มากๆ นะครับ ผมขอให้ FC ได้รับสิ่งดีๆ ด้วยบารมีองค์หลวงปู่มั่น ภูริทัตตเถระผ่านเหรียญเหรียญนี้นะครับ ค่ำคืนนี้ขอให้ท่านมีความสุข มีโชคลาภนะครับ ดังชื่อเหรียญว่าสารพัดดี ดีไปทุกเรื่องครับ โชคลาภ หน้าที่การเงินการงานความรักนะครับ ขอบคุณ FC ที่เช่าบูชาพระเครื่องเหรียญสำคัญทุกรายการของช่องเรานะครับ ขอให้ท่านได้ในสิ่งที่ตั้งใจไว้ทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งผมจะได้สตรีมวิดีโอชุดนี้นะครับ อีกสักครู่หนึ่งผมจะสตรีมนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ให้ FC ชมบารมีของท่านก่อนนะครับ ถ้าท่านใดมารับชมไม่ทันนะครับ รอรับชมตอนที่ผมสตรีมเสร็จนะครับ เป็นวิดีโอก็ได้นะครับ ในช่องเรา ตอนนี้ช่องเรามีผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นทุกวัน ทำให้การรับชมไลฟ์สดนะครับ มีมากขึ้น ต้องขอบพระคุณทุกท่านจริงๆ นะครับ เกือบจะ 200 300 ท่านที่นะครับ ยังเสียสละเวลาที่เป็นช่วงพักผ่อนเข้ามาชมไลฟ์สดนะครับ ทางนี้ก็เพื่อที่จะช่วยกันขยายงานพระเครื่องให้มากยิ่งขึ้นนะครับ จุดของสำคัญของเหรียญเหรียญนี้มีจุดสำคัญอยู่หลายจุดนะครับ ผมให้ FC สังเกตด้วยตัวของ FC เองนะครับ ครับ ระหว่างนี้ FC หลายท่านได้รับชมรายละเอียดของเหรียญนะครับ ผมจะเรียนแนะนำ FC ว่าการสังเกตเหรียญเนี่ยนะครับ จุดไหนที่เป็นจุดสำคัญมากๆ นะครับ จะทำให้ FC ได้รับความรู้แล้วก็จะเข้าใจองค์ประกอบของเหรียญมากขึ้น และก็จะสามารถเรียนรู้เนื้อว่าเนื้อโลหะอะไรบ้างนะครับ เข้มขลังและคมชัดมากๆ สำหรับโลหะที่จะใช้ในการจัดสร้างเหรียญเหรียญนี้นะครับ ผมขออนุญาตพลิกอีกรอบนึงให้ชมพระอุปคุตที่ด้านหลัง และขออนุญาตขยายองค์พระอุปคุตนะครับ ไว้ด้านหลังให้ FC เห็นนะครับ เป็นปางจกบาตรนะครับ ปางจกบาตร หรือถ้าพูดตามภาษาภาคกลางคือล้วงบาตร ท่านกำลังล้วงบาตรอยู่นะครับ ลักษณะเป็นลักษณะของท่านฉันภัตตาหารอยู่นะครับ ซึ่งปรางนี้นะครับ หรือพระอุปคุตนี้ใครมีบูชาก็จะมีแต่ร่ำรวยนะครับ ไม่อดอยากนะครับ อันนี้คือความเป็นมงคลของเหรียญเหรียญนี้ทั้งด้านหน้านะครับ ที่มีองค์บูรพาจารย์หลวงปู่มั่น ภูริทัตตเถระ และบารมีของหลวงปู่บุญนา ธรรมทินโน และบุญนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระอุปคุตนะครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะขอสตรีมไลฟ์นี้แล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ฝากช่วยแชร์ส่งต่อไปกับ FC ท่านอื่นด้วย และก็นะครับ ท่านใดเช่าบูชาพระเครื่องสำคัญเหรียญสำคัญทุกรายการ ผมต้องขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสำเร็จสมหวัง ดังชื่อของเหรียญนี้สารพัดดี ดีทุกเรื่องครับ หน้าที่การเงินการงานความรักนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่รอดปลอดภัย แคล้วคลาดจากภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวง ไว้พบกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับ ขอบคุณมากๆ ฝากกด Subscribe กดแชร์ กดเทครีวิวไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อขยายงานพระเครื่องและเหรียญสำคัญของเรานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายแต่ละส่วนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะสตรีมนะครับ ไลฟ์นี้เลยนะครับ ให้ชมนะครับ ให้ชม ห่วงเหรียญนี้เป็นห่วงปิดนะครับ ด้านบนห่วงปิด FC เห็นนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ